เอาล่ะสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว add-on วันพีชกันนั่นเองเนาะ หลังจากห่างหายกับการรีวิว add-on แบบนี้ไปนานเนาะ กลับมาแล้ว กลับมาแล้ว โอเค มาเริ่มจากสิ่งที่เขาอัปเดตนะอย่างแรก นี่ครับ คือ Fighting Style นะครับ แบบเป็นแบบว่าท่าในการโจมตีครับ เดี๋ยวผมใช้ดู skill หนึ่งให้ดูใหม่เลย นี่ครับ เป็นการทำต่อยไปอย่างนี้เนาะ ทำลายบล็อกด้วยเนาะ โห นึกว่า One for All นี่ครับ skill ต่อมาท่ามันตลกตลกเลยนี่ครับ เป็นการผลักรอบๆตัวออกเนาะ ส่วน skill ต่อมา เป็นการทุบเหรอครับ น่าประมาณนั้นแหละ โอเคเนาะ ซึ่ง Fighting Style ไม่ได้มีแค่นี้นะครับ ถ้าเราใส่ฮาคิลงไปด้วย นี่ เดี๋ยวฮาคิมาก่อน อันนี้ขอใส่นี่ให้ level max ไปเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ level max ละ มานะครับ นี่ ถ้าเรากดไปที่ฮาคินะจะมี skill หนึ่งเพิ่มเข้ามานะครับ skill นี้ skill ที่เท่มากนะ ดูดูนะครับทุกคน นี่ นี่เป็นการโดดขึ้นบนฟ้านะแล้วก็ต่อยลงมาเอฟเฟกต์เท่มาก เดี๋ยวเปลี่ยนมุมมองไปข้างหน้าให้ดูแป๊บโอเคครับ มุมมองจากด้านหน้า เรา cooldown แป๊บนึงนะ นี่ ใส่ฮาคิแล้วก็เท่นะเนี่ย skill ยังแบบว่าเหมือนเดิมเนาะ นี่ มาดูนะครับ จึ๊บขึ้นมาฟ้าแล้วก็ต่อยโคตรเท่เลย โอเค Fighting Style ก็จะมีประมาณนี้เนาะแล้วเราไปดูที่ผลปีศาจกันบ้างดีกว่า ไม่ได้เนาะ แต่เป็นผลที่เปลี่ยนเหมือนเราเป็นนกอะครับ แป๊บนึง นี่ skill แรกเป็นการแปลงร่างเดี๋ยวปรับมุมมองก่อน ข้างหลังก็ประมาณนี้นะโอ้โหโมเดลทำมาสวยมากเลยนะครับ มองจากข้างหน้าก็โคตรเท่ มาดู skill แรกนะ skill นี้ เหมือนเป็นการสร้างพายุนะครับ เหมือนเอาปีกทำสร้างพายุขึ้นมาเนาะ ส่วน skill นี้คือการเหมือนพุ่งไปครับ นี่พุ่งไปเหมือนพุ่งจับเนาะ ซึ่งในผลปีศาจนี้ก็มีมา2 skill เนาะ โคตรเท่เลย โอเค เราไปดูผลปีศาจต่อไปกันดีกว่าจึ๊บกลับล่าง ครับ นี่นี่เลยครับ นี่นะครับ อันนี้จะมี2แบบคือแปลงร่างเต็มตัวกับแปลงร่างแบบว่าเป็นเหมือนไฮบริดนะครับเป็นครึ่งคนครึ่งมังกรเนาะ นี่อ๋อโคตรเท่ นี่เหมือน skill ปล่อยไฟไปนะ ไฟสีม่วงๆเนาะนี่น่าจะจมูกหรือตาวะนะ <laughs> เหมือนตาผมกลายเป็นจมูกเลย นี่ครับ ปล่อยไปอย่างนี้ครับ skill ต่อมา skill นี้นะครับ นี่ เหมือนข่วนเอากรงเล็บข่วนนะครับ ส่วน skill นี้คือเมฆสายฟ้า งอโคตรเท่ มีเสียงฟ้าร้องนะไม่ใช่ฟ้าร้องเสียงระเบิด โอเคเรามาดูร่างเต็มตัวก่อนเลยดีกว่า ต่อเลยร่างเต็มตัวอุ้ย สุดยอดเลยนะโหร่างเต็มตัว ตัวโคตรใหญ่ skill ก็เหมือนเดิมเลยเนาะ แต่ skill เหมือนใหญ่ขึ้นเนาะ แล้วก็บินแบบควบคุมค่อนข้างยากนะมันตัวใหญ่ โอเคมานี้เนาะ นี่ ตัวใหญ่เกินกลับร่างก่อน บินขึ้นมาสูงมาก ควบคุมค่อนข้างยากนะอันเนี้ย นี่ เดี๋ยวดู skill นี้นะครับ skill นี้สร้างพายุนะ ว้าวโคตรเท่ เสียงอย่างดังเลย skill นี้ครับเป็นการ เนี่ยเป็นการยกพื้นขึ้นไปเนาะโอ้โห เดี๋ยวไปดูมุมมองคนที่หนึ่งดีกว่าเป็นไงคือนับนี่ครับ เป็นเหมือนกันดินี่อ้าว สร้างพายุนะครับโอ้โหพายุโคตรใหญ่ สุดยอดมาก ส่วน skill นี้ยังเหมือนเดิมเนาะ นี่ครับสมเป็น ผลของสี่จักรพรรดิจริงๆนะโคตรเก่ง ฟี่อย่างนั้นเอง นี่ กินเข้าไปเลย ครับมาดูที่ skill หนึ่งก่อน นี่ เป็นการยืดหมัดไปเหมือนเดิมเนาะ ส่วนนี้ หมัดปืนกล เท่เท่ ต้องรอมันหยุดด้วยนะ อันนี้ บาซูก้าเนาะส่วนนี้เป็นการยกเท้าขึ้นมาแล้วก็ทุ่ม ส่วนนี้คือเกียร์สองนี่ไงเกียร์สอง ซึ่งถ้าเราใช้เกียร์สองบวกการเปิดฮาคิด้วยมันก็จะมี skill เพิ่มมาอีกหนึ่งนะครับนี่ อันนี้ไม่ใช่นะนี่คือเกียร์สี่ แป๊บหนึ่งนี่ขออันนี้ก่อน นี่นะครับ skill ที่เพิ่มเข้ามา ตุ้ม ติดไฟนะครับเป็น Red Hawk นั่นเองเนาะ ซึ่ง skill ทุก skill ก็จะเปลี่ยนไปแบบว่ามีฮาคิมาล้อมรอบด้วยเนาะแต่ละ skill โอเคเรามาดูที่เกียร์สี่กันบ้างดีกว่านี่เกียร์สี่เป็นไง เท่ปะ แค่มาจากข้างหลังก็เฟี้ยวแล้วเนี่ย กระโดดลงแป๊บนึงไปที่อื่นก่อนแหลกแหลกเริ่มแหลกแล้ว ดูที่ skill แรกนะครับนี่ ตุ้มต่อยออกไปเนาะอันนี้เป็นการใช้หมัดคู่เนาะนี่บาซูก้านะคิงคอง นี่เป็นการต่อยรัวๆเนาะ ส่วนนี้คือการ ถีบนั่นเองเนาะ งอโคตรเท่ แต่เกียร์4อันนี้ยังน่าจะยัง bug อยู่ในเวอร์ชันใหม่นะ เนี่ยเพราะ skill มันขึ้นมาเยอะมากอันนี้ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันเนาะ ส่วนนี้คือคาวาลินใช่ไหมชืดยืดมือไปเนาะ โคตรเท่เลยเกียร์4แล้วมาดูที่อัปเดตสุดเท่ของอันนี้ดีกว่าเป็นการ rework เกียร์5ของลูฟี่นั่นเองเนาะจะเป็นยังไงไปดูนะครับ นี่เราใช้ item ชิ้นนี้นะ โอ้ยมึนหัวแล้วจะเกียร์4โอเคมาดู item ชิ้นนี้นี่ครับ เราจะได้ item นี้มาเนาะถ้าใช้แบบว่านี่นะครับแปลงร่างแล้วนี่ มีเสียงหัวเราะด้วยนะครับนี่ ดู skill ที่1กันดีกว่า เป็นการอะไรเนี่ยเหมือนสะบัดมือรอบตัวนะ นี่ skill ต่อมานะครับ คือบนฟ้าแล้วก็ปาสายฟ้าลงมาเนาะโคตรเท่ skill อันนี้ เป็นการดึงดินขึ้นมาเนาะ นี่ถือเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลย นี่มันเป็นความสามารถระดับพระเจ้าชัดเลยนี่หว่า นี่ส่วน skill นี้ครับขยายร่างเนาะตัวบวมๆเลย แล้วก็ทืบลงมานั่นเอง ส่วนนี้คือ skill ที่แรงที่สุดนะเป็นการแบบว่าปล่อยหมัดยักษ์นะเป็นหมัดที่ใหญ่มากนะ ดูโคตรใหญ่ต่อยลงมานะตูม ถึงกันแหลกกันเดียวเชียว เป็นการสร้างระเบิดเนาะวงกว้าง โอเคเนาะสำหรับอัปเดต อันนี้ก็มีประมาณนี้เนาะเป็น Craft Piece V5 เนาะ ค่อนข้างเท่เลยนะนี่ เนาะถ้าสังเกตดีๆนะจะมีแอนิเมชันด้วยเนาะ ขยับ ถือว่าเป็น add-on ที่ดี add-on หนึ่งเลยเนาะ ถ้าใครอยากจะเล่นก็โหลดเอาได้นะครับใต้คลิปผมใส่ลิ้งไว้อยู่เนาะเป็น MediaFire เนาะจะโหลดง่าย ถ้าตัวผมยิ้มโคตรหลอนเลย ว่าเห็นตอนกลางคืนก็มีน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมกดไลค์กดติดตามผมด้วยไว้เจอกันนะครับบาย ขอปิดในท่านี้แล้วกันนะ โย่ โอเคครับอันนี้แถมเนาะ ตกหล่นไปอย่างหนึ่งอันนี้ลืมเลยขอโทษโทษ โอ้ ลืมได้ไงวะเนี่ย นี่นะครับ นี่ เป็นผลมังกรเหมือนกันนะ แบบเดียวไคโดเลยอันนี้เป็นของโมโนสุเกะเนาะที่กินผลปีศาจเทียมเข้าไปนะ ให้ดูกันนี่ skill เหมือนกันทุก skill นะ ต่างแค่รูปร่างเท่านั้นเนาะ นี่ประมาณนี้เนาะ เฮ้ย ของโมโนสุเกะมี skill พุ่งนี้ด้วยเหรอเนี่ยมี skill นี้ด้วย ของโมโนสุเกะมี skill เพิ่มมาอันนึงเนาะ โคตรเท่ เดี๋ยวใช้ดูใหม่ ของไคโดไม่มี skill เนี่ย นี่นะผลปีศาจของโมโนสุเกะนะโมโมโนสุเกะพูดผิดดูนะ นี่ ชาร์จพลังแล้วก็ โคตรเท่ ร่างมังกรก็มีเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อ ของไคโดก็มีเหมือนกันเนี่ยผมตกหล่น